สวัสดีครับ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย ในตอนนี้ผมจะมาทำการ Unbox แกะกล่องอุปกรณ์จาก Deliberant รุ่น NFT 2N กันนะครับ เปิดมาเลยนะครับ NFT 2N จะเป็น Access Point แบบใช้งานภายในนะครับ รูปทรง จะเป็นติดตั้งแบบ Ceiling Type หรือว่าติดตั้งที่ผนังก็ได้เช่นกันนะครับ ภายในจะมีตัวอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์จับยึดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจเหล็กสำหรับยึดกับฝ้านะครับ แล้วก็เพจพลาสติกสำหรับยึดกับผนังมีให้เลือกใช้นะครับ ตัวสาย AC นะครับ แล้วก็ตัว power injector นะครับ มีให้มาในชุดด้วยนะครับ แล้วก็มีน็อตสำหรับติดตั้งนะครับ สำหรับ NFT 2N นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็น Indoor Access Point มาตรฐาน 802.11 ABGN นะครับ มาพร้อมเทคโนโลยี MIMO 3x3 ความเร็วอยู่ที่ 900 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ทำงานได้ทั้ง 2 ย่านความถี่พร้อมกันทั้ง 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ภายในอุปกรณ์มีเสาอากาศอยู่ 6 ตัวนะครับ เป็น 2.4 แบบ 3 dBi และ 5 กิกะเฮิรตซ์แบบ 3 dBi สำหรับพอร์ต LAN นะครับ จะเป็นพอร์ต Gigabit Port นะครับ รองรับการจ่ายไฟแบบ 802.3 AT นะครับ สามารถใช้งานร่วมกับ Switch PoE ที่เป็นมาตรฐาน 802.3 AT ได้ทุกยี่ห้อนะครับ สำหรับการตั้งค่าในตัวอุปกรณ์นะครับ ใน OS ใหม่นี้นะครับ จะเป็น Web Graphic User Interface แบบ HTML5 นะครับ เป็นหน้าจอแบบ Responsive สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามอุปกรณ์ที่เข้ามา config นะครับ รองรับตั้งแต่มือถือแท็บเล็ตจนถึง PC นะครับ โดยหน้า config เนี่ยจะปรับเปลี่ยนให้เองตามแต่อุปกรณ์ที่เหมาะสมที่เข้ามาตั้งค่านะครับ ตัวอุปกรณ์รองรับการใช้งาน Client สูงถึง 256 Client พร้อมกันนะครับ และสามารถสร้างได้ 16 SSID รองรับ IPv6 และ Support WNMS เช่นเคยนะครับ แต่สำหรับ WNMS นี่ไม่ว่าจะเป็น Private Cloud หรือ Public Cloud ก็รองรับทั้งคู่นะครับ นอกจากนี้ Deliberant หรือ Ligowave ยังมี WNMS Mobile เป็นแอปพลิเคชันสามารถโหลดมาใช้งานได้อย่างสะดวกและง่ายดายนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการแกะกล่อง Unbox อุปกรณ์ Deliberant NFT 2N ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามพวกเราได้ทาง www.easynetwork.co.th หรือ facebook.com/easynetwork ขอบคุณและสวัสดีครับ